อันนี้เก่าโลพี่น้องป่าเก่าแสนสวัสดีสวัสดีทุกคนฮัลโหลไปทุกคนมือนี้สพาพี่น้องไปตลาดนะเราไปรอตลาดปักสองเมืองสองคอนแข่งสวรรค์โอเคตมือนี้ฝนตกคือเกา่าพี่น้องฝนตกคือเกา่าอะไรก่ะตกเมื่อคืนฝนตกประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนกเกนานะ เอาี่น้องซมมันเายกัศ จะก่าตลาดเนาะบวบอเมีเรากินเบ่พอวันนี้วันอาทิตย์ลืมลืมว่ามันเป็นวันอาทิตย์จะลลยเขาจะมาปิดวันอาทิตย์บ้านรา,าตลาดวันอาทิตย์ปิดัุณจะตลาดใช่ปีน้งองยังเร่อง่ออุดบุจักเชื่อกันอ่ะอเอยสิจับได้จับเียงแค่นี้นั่นย้วยย้เลย เยอเอลยน่าเป็นังไได้ย่าเป็นยังไได้เออเออจักลัวดิเก้าโหทที่เก้าโลขาวใหญ่ที่รองว่าตลาดทุกคนมาเห็นไฟไงหะไันเนไยแหม่กับซ้อมสื่อหนุ มอสินเนาะแม่เอาจะเอาเป็นแบบเป็นผ่อนอะไรได้เด่นโลเลอนเซนกได้ถ้าเป็นก็รว่ารลอร์เนก็ได้ไฟกับเจ้าเนาะอันนี้นะเขาใส่เบ็ดเอาบ่แม่เด่เบ็ดป้าคือต้อโรลเลอร์นเลยไหป้าโลละแ์ซนอันนี้เก่าโลพี่น้องป้าเก่าเซนเก่าห่อเอตุลาลันแบบตุลาลัน ขายข้าเจ้าควรย่หาอาหารเสียไปเห็ดน่ากินซัมนียนอะบ่กซัลูกมันส์เปลจบอกเนี่ยมันเนี่ยมันบ่บอเน่้บเอาไปเห็ดอย่างบ่เออไปมกบอกไปมกมกอะไรกันเอาใส่เอากระไดเอากระไดเอาตัวนี้เอาแต่ตัวนี้เนี่ยแน่เจี๊ยบหลังในย่อปาขาวเกาโลกโปกมกมือจิมากอจงสอา 90 10 90,000เออรับมือใด๋เลยเก็บบ่สูงมั้ยค่ะเฮาก็เฮียนบ่สูงคืกันขะเจ้าเจ้าอยากอันลาเท่าก็ลลได้ขึ้นต้นไมเฮียนเลยบ่จักเออแม่นอยู่าาอยงามกทันน้มลละลมบอืมแต่กระตนขีโกแต่กระตนขีโกอันกจะีเียมลมันมแล้วนะตาตายแล้วาหวยนั่นอาตแ้งดิอ้าว มันสร้างแต่แกเอามาไใส่นี่นะเาแบบจมันมันจะครบอยู่เอาคนี้าใจหน่อยมัเปยังงยาวน่อยแล้วกทาบเพือนเกบ่้าเอาตัวรกตัวนองตันาจิ๊บไปไปอันนี้สองตัวนี่ยต่อนยพอดีเลยเพราะว่ามันเป็นสตัวแล้วาสามีคู่เนาะ้าแบนีบ u นีเียน เจ้าบ่สเปซเอาเอาใส่ถุงไฮน่เต่ามันสิตท้ายยุท้อยง่ายเจ้าเออเนี่ยวเป็นของบรรยากาศอยู่ตลาดบ้านปากซองเมืองซองคอนแขวงสมานเขตยังบม่ได้ไปสำนึงอยู่ยังอยู่หานขายปลายสเปซเอาเต่าอันนี้น้ำผึ้งหมน้ำผึ้งสดปไหมผึ้งสดเนาะอันนี้มัดเมนไหม ใจงินทะเราแต่ว่าทุงน şey, em. ั้นเรายังบร่ได้ใส่เรายังขายปลาเข่าอีกไปก็สนใจปลาเข่าใหญ่มาทังเงินต้นทั้งเงินก้อนด้่นกำลังใช้าพันไหนไม่ค่ะลักเอาอะไต่อหนี้น้องอราครั้งนี้โซนขายเครือใส่เนาะแต่ว่าโซนนนี้ขายเกรือขายน้อกินรักหานหอมหงื่อใหญ่เนาะ เอาไปแกงสนอใหม่เอาไปหนึ่งกินขอบใจละลายไหมขอบใจละลายหมักข้าวอใหม่้๊อบมีหมักหอยหอยอยู่ทั้งหนาคุณบอกเกียนเกียนพีน้องเกียนก็เจียวคือกระหองห้าวเลยเนาะจะาบ่มีหมักหอยบ้อบมี มือนั้นเชื่อไปเชื่อน้ำเล่น่ะไปเอาเชื่อน้ำล่าหมดเลยเชื่อน้ำไผร่ชื่อขวดเนาะอันนี้ก็มีปลาขาวกันหมัดลําไงพูดปีน้องเลยเฮ็ดยังบ่เฮ็ดยังบ่เฮ็ดผืงดำปลาขาวลายดิป่ะเฮ็ดยังออกินเนาะอันนี้เฮ็ดอันนี้นะแม่นบ่กวแม่นเฮ็ดเพาะเฮ็ดเผืงไปทุกคน กบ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 กป้าป้าพี่อะไรงามบริหารโล่ตไบอนกบครไหกบละกบละโโล่ะสองเสหาผูป้าแพงเลยพี่น้องกบน่อยมันยังหายากพี่เนาะปลาได้สักฟวงท่าไหนปลาฟุกเอาฟวงนึงเอาปลานี่ะ อันนี้ปลาเนื้ออ่อนบ่หรือว่าปลาปลานางปลานี่เด้ปลานงตัวใดใหญ่บ่เนือออโลตัวนีอ๋อปลาสอนเด้อได้บ่ตัดไปใจใจก็ได้ทําบ่ก็ยังได้จะเอามาแต่นต 2, oh, 50, oh, ้ arn, arn, From, ําเซ่นะแม่นงามดีเนาะสอนปลาพี่น้องแมงดาก็มีตัวเท่าดบ่แมงดามีด3ตัว2 3ตัว25000พี่น้อง กบโลละสองแสนหาซิพให้พี่น้องว่าบอได้ใส่เบ็ดบอทุกคนยังบอได้ไปใส่เบ็ดพี่พน้องแต่ว่ากบมันยังบ่นอันใหญ่เนานนนะตนนัวน้อยหนึงซอสเป็เป็นคนจ่ายเสาหลอดเป็นคนซื้อกล่องสบายอาขอบใจไปปลารที่มากนะินปลาหมึกปลาเครื่องปลาข้าวปลาเนื้ออ่อนปลาคดไปอย่างไปทั้งผุนวัวสื่ออย่างเวลา ไปสเปยอย่างก่อนเราบระจักษนื้อสีเลยใบ่ดีไหมคะไม่นีไหมคะเลี้ยแต่มะขั่วอบอบอโซนขายไก่พี่น้องนี่มีตะไคร์บนเลยไก่บ้านโอออย่าไปสินหมูเอาสินหมูอ่าอตอนนี้สเปยามาซื้อมันพี่น้องเราเอาบอแมง แต่ว่ามันกระบอกงามแต่ว่ามันหนาสวงามอยู่ยวไปตั้งเนาะทางใน,นมันงามทางในมันงามหรอวะนี่เนหรออันนี้เปน็นนันคลองบาทเหาทุกคนเอามาแต่ทางันล้าไก่เจ้าเขากันไปแล้วฝุ่นจะร้ายค่ะกันได้สื่อเมามาก,กันเพื่อสิได้กินเบิดกันร้ายมือเติบแต่ว่าเอามาขายต่ยอจะบวานเท่ากับสิราคายับขึ้นหน่อยหนึ่งเพราะมันอยู่ไกลเลยทุกคน,นอะไรยัง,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 งคะบล็อกอลีนะ่ะฮะอะโวคาโด เจ้าคือบอกเอามาขายเจ้าไปแต่เองนะเออเอามาเดียวเถอะน่ะคือว่าแล้วก็เราเอามาเขามาบริเวมาตลาดเออเ่าบริเวมามะนาวโรลล์ซอห่านพี่น้องอะไรมาสไปเดย์มะนาวก็มาแต่แต่นะนี่เออมะนาวหวานมะนาวย่างมันโบแพงเนาะโบแพ้งอย่างนึงมะนาวพรวันมะนาวเวียดมันเงียเออมะนาวเวียดเออ งามมากเลยค่ะมัอยู่นหน้าบานห้องกัเต็นต์เสบายพี่น้องถือกล่องแต่ซอแปรจ่ายเงินท้องบริจายเงินสมเป็นแบบนี้ถือคู่มือก็ดีกันทุกคนอซอแปรเป็นคนจ่ายซอแปรปีเฮาหลังเขาเจ้า,จาขายวันเมื่อนี้งนะวันอาทิตย์เขาเจ้าขายเครื่งอ,องบ่อคอยไลน์ไปแต่เป็นวันธรรมดากระซิไลกว่าน,นี่บอกอะเขาเจ้าจอยากดำนามาจากหลักกรบโปรงเนาะใจเด้อ <c oughs> <c oughs> นอนน่ะอัวมูขนมจีนพี่น้องกับลูกชิ้นไม่ย่ะพี่น้องมั้ทงหล่อทางเฝ่าเคราอบอกอ๋อบแม่นอกตะกลินเมือวันจะเปิา ฝนสิตกะเราจะเป็นฝนสิตกะข้ามหาอีกแล้วยังก็ฝนตกะข้ามเหมือนเรียบร้อยพอทางเมืองมันมีตะขี้ตุ๋มแต่เอามักสร้อยเดี๋ยวไปเออเอานี่ไปก่อนเดี๋ยวรถลงบ่อนจอดรถดจะพอมอเตอร์ไซค์โคลืมเต่าชีวิตตายบ่ ข้าด้ส่งตัวนึงมักจะลอยแก่ยโ่งแก่ยมแก่โย่พอดีกินต้มกินแซ่ เอาอันนี so <c oughs> an ้จบลูกกัหมักมังกงน้ำอามักมังกรน้ำเข้าบริการเออมาเลยเขาบริกงเออนี่พอยหมยงหันตะวันคมาถือขี่โตมนี่สือเดอเอิมถือน้ำพ้นเขามาแต่นคุดวตะคิดินเนาะเราสวยใสตรงแง่พี่น้อง ่ตจนจะเปร์ก็มาเอาหมักลงกองติงยังกะหมักลงกองหมักเข้าแั้นมากระนี้นักกินได้อยู่แต่ว่าพอเวลาเขาแก่แล้วเขาสั่งมันดำ <c oughs> เล็บมันดำห <c oughs> รือว,ว่ามันเป็นอย่าง <c oughs> บอกเป็นก็บ <c oughs> อ,นนหอก,อกอหอูอันนี้เ,เข,าขาอื่นเนาะหมักลงกองอันแต่มันบ่มีขวดเอ้นบ่มันบ่มีขวดเนาะลงกองหล่นเรียงสะเดาะกายกับราคาโอเคกันได้ๆอันนี้เอามาจากใต้เอามาจาทางไทยไทยเนาะอันไหนมาเต้เมืองจันทร์นะ จันบ,บุรีลูกสาวอยู่กับจันเออลูกสาวลายหุ่นเออบอกอันนี้ให้กันแม่บอกเออ,เอ,อลูกไรยหุ่นแต่องเธอดินน้ำมาแต่บ้านเฮามาแต่ไใต้กับมักสลอยตลาดสืมอมาข้าวโพดกระสอบนึงอะไรรู้ไหมลองลูกเหรอสื่อเองขายเองทิศ <laughs> กิโลเอง <laughs> ทีตเลือกแล้วหรือเปาเิ่เดนสกิโลวเอม่ปนเอจะเอาสโลกหมัาวนวันเลยนมมากหนักเละสิบั้กีเลยขมักหบีแหนันับข้าข้าบ่มึงนัไตมึงคุกจะนิดหน้ามึงนั่แหมัตัดขมังนักไตแสดงว่ามันมีไฟ มังนัดมารักเศร้าสแสดงความันวาลเอ้ยเป็นตะแพงเลยที่น้องมังนัดถ้าเราหมักนะครับเรมาแต่อันจันเปิด้มาแต่ลูกจาวลูกจาวเราอันที่ขัานยิ่ขึนบ่ป๊าจำจาวสีค้ามังมังนัดครับอันมัเอือตะไรสาวจมด้วยเวลานหอดกิต้มเนี่ยอย่าลงคลองเลยเฮ้ยเด้ อยงไรเขาสื่อนะอยู่นักกินเทาเราสื่อหมักใหม่เขาว่าเขาว่ามักใหม่คุ้ซื้อวันเดียวนี่กินหมักใหม่ะแสบผมกินกินเข่ากันนะขนาดกินเข่ายังกินกระบัองหนัดพี่น้องเลยทางเมื่อบ้านเป็นยังงามแต่ไหนเลยคนสื่อเครื่องไรอันเจ้าเป็นน้องเปล่าเต่าน้อยพี่น้องไปเมื่อระวังรถทางาน ไลได้ด้วยกันม้องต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 ้อต้องก้องต้้อัต้อกององต้้อกต้องตอง่องมาเดินตลอดแต่อง้า้งต้องต้อต้องตอออตง้งน้ออ้้องอ้อง้งอ มัั่วดินกับมักสลีมักเอึมักแตงมันถือแต่ว่ามักแตงข้าวโพดเขาปลูกอยู่แต่ว่ามักนัาข้าวโพดมีในสวนของเขาเล่คุณปูนปลายทางเขาคือเพื่อนพี่น้องกันแปะซื้อแผลบทุกคนมีสเปรย์อยู่นี่สเปรย์กับสื่อแนวสักเสือเปื่อยเปลืองทุกคนมันมีแนวเปลืองสองอย่างในกานตอนอันนี้กับอันนั้นแนวเปลือง โซนขายเครื่องอันนี้เครื่องแต่งยูคัลกินถ้าอยากใดยังว่าได้แปลแม็กกี้นี่ไปเอาแม็กกี้เอาเยอะ่วนนี้เป็นเครื่องสำอางเอาแม็กกี้นี่ะกดหน่อย เวลา eat breakfast ย่าบวนปักอยู่นี่นี่อยู่พี่เป็นบ่อะเออนี่เอากวดง่ายปึ้งเปลืองเลยกันทำเจนสิบหาเจนสิบหาเอาเลยตัวนี้วัวนีนเออนั่นแหละเ้องจ่าใจ่ายเงินกันทุกคนเมื่อยีเราทุกคนมาในใดเครื่องครบแเราปึ้งแนคหลดซอฟแปร ตัเม็น,มนปปมแล้วมันยาอัปปะได้เมื่อแล้วยันเต่าตายทุกคนมันจะยันน่างตายมันหนีต่างมาสื่อเรื่องไรดิอ,อันนี้คือทางเมื่อทุกคนลังจากสื่อเรื่องพ่อแล้วพี่น้องคือแบบ <laughs> เดี๋ยวเดียวคือล้มคองแวนทังเปลือนเบอรสวัานี่มัเป็นอย่างทุกคนขับขี่ปลอดภัยเองจะเต่าหน่อยตัวกระเจาะกระลักมันจะดำหน้าแต่ว่าจะดำน้าบางคนก็ยังข้ละแล้วเนาะข้ละแล้วเนาทุกคนเลยผ่อนเอวอเรสต์หนไปเฉยเฉยเนาะเอาขาเมื่อได้มาเมื่อนำหนองมันลงเจ้าของมันแต่ว่าสเปรย์เสียรักมันมันเหลื่อนกระดาตัดรักมือ ไปเถอะแม่ <laughs> ป่อยเอ็กซ์ชีทำบึงทำเอ็กซีก่อนให้ยเอ็กซ์ชีทเบึงดีกว่ทาทำเอ็กซ์ชีวอรเอ็อกซีคนเราต้ทำมันหน่อยโวดแขนดักเลี่ยมมันในนหญ่จังเลยมัน,ม,น,นมันเป็นตัวใหญ่จังป่อยมันเนาะมันหน่อยโวดมันเสียเอา <ๆ S 1> อเชีวิตหลอดจงังเลยดีกว่าเอาคนป่อยตอนนี้เอาไว้ดักเลี้ยงมันเธอไปถามว่าแนะนำไม่ได้พี่น้องสำเนีจอไปปล่อยแล้วไปเลี้ยงก่อนให้มันใหญ่จังปล่อยมันเพราะว่าไม่ใช้ชีวิตอะไรเนาะเรางให้มันกินหรือเปล่าเอ็กซ์ชีคอมเม้น ยังเป็น baby เบบี้อยู่เบบี้ไงพี่น้องไปไปตาโคตน้องอ่าอันนี้คือมักซลีกับอ่ามักอันนั้นอันรัรัฐเทมหายพี่น้องอพี่น้องกันสื่อโซดาแล้วรัฐเทมก็เลยอดเดมอลายกูได้กระแนงโมงเงยอยู่อะขี่รถมานำทางเขาสื่อว่าเฮาเอามาตัวซ้ายจะมาลายจริง่แหละคือเขาเทมรเทมเฮ้ขอของมักซลีกับ นี่มาอันนี้นะมันแซ่บพี่น้องเดี๋ยวสแกนให้เบิร์นแกนอะไรนะมันแค่บุีในมันเด่นเท่นี่ทุกคนในมันน้อยๆนะมักสร้อยนะแกมันเดือดแกเสร็จแกให้เบินอ่ะันอะมักสร้อยเนี่ยไปต้มกินมันแซ่บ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 กว่ามักสวิรเนื่องจากว่าในมันเป็นชีนำเงิน ชีเละบางอันก็สีขาวเขาว่าข้าวปุ๋ยไก่กัน,กกกน้วมันตีกันบ่มันมันสดกันบ่เป็นลูกสดเลยชินเลน่อ่าเหลือเบิด์ตใช่ป่ะคักเลยนเนาะออกสี<ม>วันวนันวันเซฟชีเละหน่อยเซฟไปเห็ดวานไปคัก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 ชีเละ่ละเบิร์ตบอกว้าวไอ้เร oh, าเกดโอ้คักค<า>ักเคทุกคนประมาณนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้ก็เห็ดวานก็เสร็จเดี๋จะเอาตัวใดก่อนอืม I don't know เดี๋ยวก็จะไปต้มหมักสลีก่อนเนาะหมักสลีหรือว่าหมักซ,ยกกซอยจะ<ม>ก,กินเด้นี่พี่น้องหมักหนัดเฮาหมักกินดีสุดในบรรดาหมากักใหม่คือหมักหนัด mm. I love pineapple mm. กับลอยน้เบิ่งเต่อหน่อยซอเปียไปน้องเพ่อามันมาเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนจังปล่อยแจ้งย้ำได้มันชีใหญ่แล้วไฮเบบี้โอ้โหแต่เองโอ้แต่เองเอาคอยเสลีมันคอนเสลีใหญ่กว่าเต่าอีกมันกินยังเป็นอาหารทุกคนคอมเมนต์มาแล้วก็เป็นต ja ัวสั่ง ต้องหน่อยไม่มาเน็ตถอยหนาถอยลังอยอะชื่อว่าตลาดเขาบัวมันกินยังมันกินยังไง